เห็บทำให้แพ้เนื้อ Lone Star Tick คือตัวการ ผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานเนื้อสัตว์ทั่วสหรัฐต่างก็พบว่าตัวเองแพ้เนื้อ ขอบคุณเจ้าเห็บตัวน้อยตัวนิด การกัดจากเห็บ Lone Star จะทำให้เกิดอาการแพ้ต่ออัลฟาคาร์โบไฮเดรต alpha-gal และทำให้ร่างกายผลิตภูมิคุ้มกันอิมมูโนโกลบูลิน E มากเกินไป Alpha-gal สามารถพบได้ในเยื่อหุ้มเซลล์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยเฉพาะเนื้อหมู เนื้อแกะ และเนื้อวัว ดังนั้นผู้ที่ถูกกัดจะเกิดปฏิกิริยาหลังทานเนื้อ ซึ่งจะรวมไปถึงอาการคัน ลมพิษปวดท้อง อาการปวด และอาจเกิดภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลัน หากคุณถูกกัดก็คงจะต้องกล่าวซาโยนาระกับเนื้อ แล้วก็หันไปทานอาหารทะเลแทน ยกเว้นแต่ว่าคุณแพ้อาหารทะเลด้วย การแพ้เนื้อเคยเกิดขึ้นเฉพาะที่รัฐในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐ แต่อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้เห็บแพร่กระจายไปถึงภาคเหนือและภาคตะวันตกด้วย นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเห็บทำให้เกิดการผลิตภูมิคุ้มกันมากเกินไปได้อย่างไร แต่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับน้ำลายของมัน ขณะนี้ยังไม่มียารักษาโรคภูมิแพ้ชนิดนี้ได้ แต่อาการอาจจะลดลงตามเวลา วิธีรับมือที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือฉีดสเปรย์กันแมลง แล้วก็หวังว่าจะไม่โดนกัด